เงียบเงียบคิดเงียบเงียบคณิตไม่ต้องคิดเสียง
ทำไมอ่ะ
เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสอง
ดังรบกวนคนอื่นเขา
ไม่ต้องคิดเสียงดังด้วย
อะพี่ตะวันทำ
เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปด
พี่ตะวันก็สามารถหาคำตอบได้นะผาก็เสียงดังมากเลยอะ
เก้าแปดเจ็ดสองศูนย์สอง
อะวิธีการตรวจคำตอบ
แปดคูณเก้า
เราก็ต้องเอาอะไรคะ
บวกสองเราก็ต้องเอาแปดมาคูณเก้าค่ะ แล้วก็บวกสองนะคะ
แปดเราเรียกว่าอะไรคะ
แปดเราเรียกว่าผลลัพธ์ค่ะ
เก้าเราเรียกว่า
เก้าเราเรียกว่าตัวหารค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราเอาผลลัพธ์มาคูณกับตัวหารบวกกับเศษก็จะได้เท่ากับตัวอะไรคะ
สามบวกแปด แปดจะขึ้นมาสามแล้วแปดแปดเก้าสิบ
ตัวตั้งค่ะ
โอเค
ต่อเลยคูณหกหนึ่งสองสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกเก้าสามสิบหกหกสามหก
ห้าบวกสามเอาห้าจะขึ้นมาสามออกห้าห้าแล้วก็
เดี๋ยวพี่ตะวันก็เขียน
แล้วก็
ที่น้องภูผาพูดไปด้วย
ห้าแล้วก็หกเจ็ดแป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 ด
ห้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าห้าสองสิบห้าเจ็ดสามห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าสี่สิบห้าแล้วก็สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
แปดอยู่ใน
เพราะฉะนั้นเวลาทำการหารอย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย เวลาเอามาคูณกับตัวหารได้เท่ากับตัวตั้งหรือเปล่า
ค่ะถ้าหกเกินกับแปดหกสิบแปด
สามบวกหกเอาหกเจ้าขึ้นอ่ะ
สี่สิบแปดแล้วก็สี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
สามออก จากหกหกแล้วก็ เจ็ดแปดเก้า
สี่ จ้ะ
เลขเก้า
คูณแปดบวกสี่
สามบวกเก้าเอาเก้าเจ้าขึ้นมาสามแล้วเก้าเก้าแล้วก็สิบสิบเอ็ดสอง
เท่ากับห้าสิบสอง โอเค ต่อไป
สิบ
สามสามสามหกสามสองเก้าสามสี่สิบหกสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเศษหนึ่ง
แล้ว
เก้าคูณสาม
เสร็จแล้วเหรอครับ อ่ารอสักแป๊บนึงค่ะ
ก็บวกหนึ่ง แล้วก็ได้ยี่สิบแปด
เล่นกับพ่อกันนะ
ได้ค่ะ รอ
ดีขึ้นหน่อยพายอย่าเล่นดังนะสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่บวกสี่ห้าสิบสี่หกยี่สิบ
โอ้เย
สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสอง
โอ้โห ขอบคุณมาก
สี่เก้าสามหก
ที่บอกว่าไม่เล่นดัง
เนี่ยเขาเรียกว่าไม่เล่นดังเหรอเมื่อกี้เขาเรียกว่าดังไหม
สามสิบหกแล้วก็สองเจ็ดสอง สาม แล้วก็เอาเก้าคูณสี่แล้วก็บวก
เก้าคูณสี่ได้สามหกบวกกับเศษ
สาม ก็ได้สามสิบเก้านะคะสามสิบ
ก็
โอ
เก้า
มาอีหยัง
เค เก่งมากค่ะ
แล้วก็จะเอาไว้ข้างใต้อย่างนี้เด้อ
องดา
พอสลับใส่ทีนึงก็ต้องมา
อีหยัง สาสาอีหยัง
เหลือแผ่นสุดท้ายละ อะเดี๋ยวเราแผ่นสุดท้ายแล้วนะ
เจนไม่อยู่ตรง
หนูชอบเหมือนหน้าตาอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ไม่มีเศษง่าย แค่หาผลลัพธ์ทั้งสองฝั่ง ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ เห็นไหมคะเริ่ม
ง่ายง่ายหกหกสามหก
เริ่มติ๊กตก
เขาเรียนแล้วเหรอ
อย่าลืมสีอย่าลืมสี
น้องก็ทนมากเลยน้องภูผา
โอ้มัน
หกแปดเจ็ดสองแปดหนึ่งแปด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 สองสิบหกแปดสามสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สี่แปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าหก
โบ หัวมัน
แปดแปดหกสี่เท่ากันจ้ายู
เนาะ
ว่าจะเอาไปเล่นทำอะไรดี
หนึ่งเจ็ด สิบสี่เจ็ดสามสิบสี่เจ็ดห้าหกเจ็ดหกสี่สอง
อ๋อ เหนือพีเทก่อนเราก็จะไฟฟัดต่อไปเราก็จะปั่นฝัดให้มันเป็นน้ำฝัด สวนสัตว์สัมปะรี
น้องหมาเบาๆครับ
นะครับ เก็บก่อน
โอเค
เราก็ชัก
เท่ากันอีกแล้วค่ะ อุ้ย ไม่ตรง ต้องให้ตรง
ก็จะยับจะหมุนหมุนหมุนแบบนี้เลยนะครับ ข้างครับ
แปดเจ็ดห้าหก
แล้วก็หมุน
โอเค
ค่ะ
ต่อจ้า เท่ากันอีกแล้วสี่สี่สองแปดสามสิบสอง
มันดีเยอะมันดีเยอะ Money and money world
สี่ สี่สี่สี่สองสองสี่สี่สิบหก
the go the go
หาเยอะๆหน่อยหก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 
and Maria
หกหกแปดสี่สี่หกหกหก
and go
หก เจ็ดสี่สอง
and go yeah me and Maria
โอเค
let go.
พี่ต้นเสร็จแล้วนะคะ